มาแล้วฮะช่วงสุดท้ายของรายการส่ง SMS มารับยาดมไปได้เลยนะฮะ4ท่านส่งมาที่ 4240333
0333 แล้วอันนี้ขอรับรองว่าเค้กไม่ได้แอบดม เค้กแอบดูอย่างเดียว
เพราะว่าเขาห่อไว้อย่างดีอ่ะพี่
เขาแอบดูเขาก็ชื่นชมว่าน่ารัก
นี่
เขาปั้นทุกตัวเลยนะเค้กดีดีแล้วก็เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นช่วงวันหยุดเทศกาลเข้าพรรษาและอาสาฬหบูชาเราก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนของเราคงจะเตรียมตัวไปทำบุญ
ปิด ครับนี่เราไปที่นี่เลยจังหวัดนครราชสีมาป้าจอย
โคราช
ใช่ตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยนะฮะก็ไปที่บ้านของคุณพี่จีรวัฒน์ยกกระบัดช่างปั้นแกะสลักรูปเหมือนเขาไปแกะสลักเทียนพรรษารูปเหมือน6คนดังมีใครบ้างอ่ะ
ไปทำไม นี่ใครล่ะเนี่ย
มีพี่สรยศมีโกติอารามบอยมีคุณหม่ำจกมกเท่งเถิดเทิง
เออ
คุณโหน่งชาชาชาแล้วก็คุณตุ๊กกี้นะฮะ6ท่านเป็นคนดังเขาบอกว่าที่ทำขึ้นมาก็อยากจะสร้างความสนุกสนานและก็สร้างสีสันในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อ จริงๆแล้วต้นตำรับภาษาต้องเป็นจังหวัดอุบล
สวยงามมาก
ราชธานีเขาเดี๋ยวนี้นะเขาไม่ได้ให้ไปเฉพาะวันแห่เทียนนะเคสไปได้1 เดือนก่อนวันแห่เทียนเพื่ออะไรรู้ไหมไปอยู่ไปดูไปเรียนรู้ว่าการตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ตั้งแต่หลอมเทียนตั้งแต่มาทำพิมพ์ตั้งแต่การขึ้นรูปเขาทำกันยังไง
ครับ ครับส่วนแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดนครราชสีมานะฮะเขาจะนำเทียนที่แกะสลักทั้งหมดนี้ไปตั้งที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดนครราชสีมาภายใต้ชื่องานแห่เทียนโคราชเสริมบุญสร้างบารมีจะจัดขึ้นวันที่
อืม
11 12 13 กรกฎาคมนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะก็มีงานแห่เทียนพรรษาเช่นกันจะจัดขึ้นวันที่ 10 11 กรกฎาคมณบริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ค่ะ
จะมีขบวนแห่เทียนพรรษาตกแต่งอย่างสวยงามวิจิตรอลังการดาวล้านดวงมากจาก 12 คุ้มวัด
ที่สำคัญพูดถึงสุรินทร์ต้องมี
ช้างฮะ
มา87เชือกจ้า
ก็จะมาแห่ขบวนช้างกัน 87 เชือกรวมถึงมีโปรแกรมการท่องเที่ยวด้วยป้าจอย
เออ ยังไงยังไง
คือการท่องเที่ยวเขาร่วมมือกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้จัดโปรแกรมการท่องเที่ยว
อืม
3,900 บาท 3 วัน 2 คืนนะ
เอาไปกับเขาเลย
ใช่เขาจะพาไปนี่
อ๋อดีดีดี
ไปปราสาทหินพิมายที่โคราชไปหมู่บ้านช้างหมู่บ้านทอผ้าไทยที่สุรินทร์ไปอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารวัดล้านขวดที่ศรีสะเกษ
อ๋อ เออเออ
แล้วก็ไปปิดท้ายที่สนามฟุตบอลไอโมบายสเตเดียมที่บุรีรัมย์ทั้งหมดเนี้ย
3,900อุ้ยคุ้มเค้ก
3,900
ทั้งกินทั้งอยู่ทั้งที่พักครบ
อันนี้เราไม่ได้ขายของนะอันนี้เป็นตามข่าว
ไม่ ก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวเมืองไทยแล้วหน้าฝนอย่างเงี้ยนะจ๊ะอีสานเราสวยมาก
อืม
จะเขียวแล้วก็อากาศสดชื่นสุดๆเลยนะคะ
คุณผู้ชมส่ง
อืม
ข้อมูลมาเพิ่มเติมบอกว่า
ใช่ใช่ใช่
เห็นว่าผู้ต้องหาเนี่ยพาน้องแก้มไปข่มขืนที่ห้องอีกห้องหนึ่ง
อืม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 
นะฮะ
ก็ไม่รู้แหละ
อันนี้น่าจะเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตในวันนี้ที่ต้องมีการติดตามกันทั้งวันสำหรับเรื่องราวของน้องแก้มเด็กหญิงวัย13 ขวบ
ไม่รู้แหละเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วก็ ถึงเวลาหรือเปล่าล่ะที่จะปรับปรุงทุกอย่างให้มันปลอดภัยขึ้นน่ะ
ครับ
จะเป็นการปรับปรุงเรื่องของตู้โดยสาร
อืม
ระบบอะไรต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งการขายสุราบนไอ้ขบวนใช่ไหม
ใช่ครับ
คือผู้โดยสารดีๆเขาจะดื่มเพื่อให้แบบว่าผ่อนคลาย
อืม
แต่ไอ้ผู้โดยสารเลวมันดื่มแล้วมันมีอารมณ์ทางเพศแล้วมันไปทำเด็กเนี่ย
ใช่ แล้วคนนี้เป็นพนักงานด้วยนะ
ใช่
พนักงานประจำรถตู้นอนอ่ะ
เนี่ยไง
นะฮะ
ต้องจัดการให้หนักนะคะ
ครับอ่ะเดี๋ยวจะติดตามกันต่อไปทั้งวันนี้สำหรับข่าวของน้องแก้มนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามชมรวมถึงทุกข้อความ SMS ที่ส่งมาพูดคุยกันนะฮะรายการถัดไปข่าวข้นรับอรุณรอคุณผู้ชมอยู่นะแต่ว่าวันนี้จะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพเจ้าสุนัขสองตัวเขาขู่กันมัวแต่ขู่กันอยู่นั่นแหละไม่กระโดดใส่กันสักทีหนึ่งทำไมทั้งที่ไม่มีอะไรปิดกั้น
เหรอ เอาดู แล้วเราพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันใหม่ตอนตี 5กับคัพเค้กแล้วก็ป้าจอยนะคะช่วงนี้ของเราหมดเวลาแล้วไปที่น้องหมาแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีค่ะ
มาเจอกันฮะ ใช่ครับ สวัสดีครับ